ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถระในกลางกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน โยมก็นั่งตามสะดวกนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป อายุของสัตว์ทั้งหลายก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ บางคนก็อยู่บนโลกใบนี้ไม่นาน ก็ละจากโลกนี้ไป ด้วยอำนาจของกรรมที่ตนเองได้ทำไว้ มีมา ชั่วระยะเวลานั้นเท่านั้น แต่ตราบใดก็ตามที่ยังเป็นปุถุชนหรือเป็นพระเสกขบุคคลอยู่ การละจากโลกนี้ไปก็ยังไม่ชื่อว่าพ้นไปจากสังสารวัฏ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดด้วยอำนาจของ กิเลสกรรมและวิบากที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ในฐานะที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาเจริญกุศล ด้วยการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ดี ก็ชื่อว่าเราได้มากระทำที่พึ่งให้กับตนเอง เป็นที่พึ่งที่จะทำให้เราได้รับความสวัสดีณปัจจุบัน เป็นที่พึ่งที่จะทำให้เราได้รับความสวัสดีในสัมปรายภพ และก็เป็นที่พึ่งอย่างสูงสุดคือจะทำให้เราพ้นไปจากทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง การที่ใครคนใดคนหนึ่งมีการเข้าถึงพระรัตนตรัย โดยยอมรับ ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จิตใจของผู้นั้นที่มีความศรัทธาเลื่อมใส จิตตุบาทที่เกิดขึ้น ในพระรัตนตรัยนั้นก็ชื่อว่าญาติโยมทั้งหลายได้เข้าถึงสรณคม ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย การเข้าถึงพระรัตนตรัยนี้นี่แหละ ก็จะเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ความสวัสดีทั้งหลายทั้งปวงของเราท่านทั้งหลาย วันนี้ก็ขอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังสักเล็กน้อย เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไปร่วม รับรู้รับทราบรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของการ แสดงมุทิตาสักการะยกย่องบุคคลผู้ศึกษาพระปริยัติ เกี่ยวกับเรื่องของพระบาลีไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุที่ท่านสอบได้เปรียญธรรม9ประโยค และก็ญาติโยม ที่มีการสอบบาลีศึกษาสอบบาลี ในชั้นที่จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ บาลีศึกษา 1-2 ไปจนถึงบาลีศึกษา 9 ก็เป็น หลักสูตร เป็นเนื้อหาสาระที่พระภิกษุสามเณร สอบหลักสูตรของ บาลี ถ้าเป็นพระก็เรียกว่าประโยค 1-2 ประโยคปท3ประโยคปท4ปท5ปท6ปท7ปท8ไปจนถึงประโยคปท9ถ้าเป็นญาติโยมก็เรียกว่าบาลีศึกษา เมื่อวานนี้ก็มีทั้งเด็กหญิงนะ ไปจนถึงคุณยายมั้งไปถึงคุณย่าคุณยาย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นว่าการศึกษาและเรียนพระปริยัติ มีความสำคัญ ทำไมเราจึงเห็นว่าพระปริยัติมีความสำคัญ เพราะว่าพระปริยัติเท่านั้น เป็นมูลรากหรือเป็นรากฐานของพระศาสนา ในลำดับของการเรียงความสำคัญโยม ท่านแสดงถึงปริยัติปฏิบัติและก็ปฏิเวทะ ลำดับของความสำคัญอย่างสูงสุดก็คือปริยัติสัทธรรม ส่วนปฏิเวทะเนี่ย เป็น ธรรมะของผู้ที่เข้าถึงโดยการประพฤติปฏิบัติไปตามลำดับ ผู้ใดจะกระทำปฏิเวทะให้เกิดขึ้นโดยการแทงตลอดมรรคผลนิพพาน ผู้นั้นก็ต้องอาศัยการปฏิบัติ การปฏิบัติของผู้ใดก็ตามจะดำเนินไปให้ถึงการบรรลุมรรคผลนิพพานก็ต้องอาศัยหลักของปริยัติ ท่านกล่าวไว้ในมโนรถปุรณีอัตถกถาว่าบุคคลเมื่อปรารภวิปัสสนา ตั้งร้อยรูปตั้งพันรูปหมายความว่าพระภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งก็ตาม ปรารภวิปัสสนาเจริญวิปัสสนา จะเป็นร้อยรูปจะเป็นพันรูปแต่ถ้าพระภิกษุรูปนั้นๆ ไม่มีพระปริยัติ การที่จะเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ฉะนั้นการศึกษานี้มีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างยิ่ง และในยุคปัจจุบันโยม บางรูปบางท่านพระภิกษุบางรูปบางท่านญาติโยมบางคนบางท่าน อาศัย การประพฤติปฏิบัติของตนนั่นแหละ ก็ถ้าภาษาที่เราคุ้นเคยกับบุลลี่หรือด้อยค่าบุคคลผู้เรียนปริยัติ โดยเฉพาะนักเรียนบาลี บางครั้งก็ถึงกับว่า เรียนเปรียญธรรม9ประโยคช่วยอะไรได้ คือผู้ที่พูดอาจจะไม่เข้าใจว่าเปรียญธรรม9ประโยคเนี่ย เรียนอะไรบ้าง วันนี้ก็เลยจะนำ ข้อมูลบางอย่างที่ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาพระบาลีอาจจะไม่เข้าใจว่า ผู้เรียนปริยัติในหลักสูตรบาลีสนามหลวงเรียนอะไรบ้าง สำหรับประโยค 1-2 กับประโยคปท3โยม เรียนพระไตรปิฎกโดยยกพระบาลี ขึ้นมากล่าวและก็อธิบายด้วยอรรถกถา อธิบายด้วยฎีกา ซึ่งเป็นวิธีการเรียนของโบราณกบัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน ถ้าหากว่าฉบับบาลีถ้าหากเราเปิดฉบับบาลีเล่มที่25ขุททกนิกายธรรมบท และก็อาศัยอรรถกถาอธิบาย อาศัยฎีกาอธิบาย แต่ทางแม่กองบาลีสนามหลวงรวบรวมมาไว้ในหนังสือเป็นภาค 1ถึงภาค8ธรรมบทภาค1ถึงภาค8ถ้าว่าโดยพระไตรปิฎกก็คือ เอาพระไตรปิฎกในเล่มที่25ขุททกนิกายธรรมบท แล้วก็นำ อรรถกถามารวมไว้ในเล่มเดียวกันอันนี้คือการ ศึกษา พระบาลีของประโยค 1-2 ประโยคพท3เรียกว่า ปริญญาตรี สำหรับนักเรียนประโยคปท4หรือบาลีศึกษา4โยม แปล มงคล มังคลตทีปนี มังคลตทีปนีน่ะถ้าว่าโดยลำดับพระบาลี อยู่ที่ขุททกนิกายขุททกปาฐะ เล่มที่25เนี่ยเป็นการแสดงถึง สิ่งที่เป็นมงคลที่พระองค์ตรัสไว้มีด้วยกัน38ประการ และก็มีการอธิบายโดยอรรถกถา ฎีกาโยชนาและก็ไวยากรณ์ ไวยากรณ์มีทั้งไวยากรณ์สัทธนีติไวยากรณ์ นะปัทรูปสิทธิไวยากรณ์และคัมภีร์วุตโตไทยคัมภีร์ฉันต่างๆซึ่งผู้ที่เรียน มังคลตทีปนีเนี่ยก็เป็นการเรียน หนังสือที่ผู้ทรงพระไตรปิฎกชาวไทยของเราได้รจนาไว้ โยมต้องนึกถึงในสมัยอดีตกับสมัยปัจจุบันที่เครื่องมือสื่อสาร มีความแตกต่างกันในสมัยก่อน ท่านทรงจำได้อย่างไร นะทรงจำไว้ในความทรงจำในสติปัญญาของท่าน ไม่มีการบันทึกเป็น เรื่องเป็นราวหรือลงในสื่อต่างๆที่เป็น เรื่องราวหรือว่าการบันทึกเป็นอิเล็กทรอนิกส์ณปัจจุบัน แต่เป็นการทรงจำ และทรงจำทั้งไวยากรณ์ทรงจำทั้งคัมภีร์บาลีอรรถกถาฎีกาโยชนา อันนี้สำหรับนักเรียนประโยคปท4ประโยคปท5ก็เช่นเดียวกันก็เป็นการแปล มงคลสูตรพร้อมทั้งคำอธิบาย พอประโยคปท6โยม ใช้หนังสือนะเกี่ยวกับคำที่มีการอธิบาย พระบาลีนะเรียกว่าอรรถกถา สมันตปสาธิกาเล่มที่3โยม ซึ่งมีการอธิบายพระบาลีเล่มที่4ถึงเล่มที่8นะถ้าโยมเปิดบาลีเล่มที่4ถึงเล่มที่8อ่านไปแล้วเนี่ยเกิดความไม่เข้าใจ ในหัวข้อใดก็ตามที่เป็นหัวข้อหรือเป็นคำที่จะต้องอธิบาย ท่านก็จะใช้เนื้อหาสาระ นั้นๆนั่นแหละมาเขียนอธิบายในอรรถกถา ซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าอรรถกถาเนี่ยเป็นปกิณกะเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยส่วนหนึ่ง เป็นคำของพระอรหันต์ทั้งหลายมีพระสารีบุตรเป็นต้นเนี่ยส่วนหนึ่ง เป็นคำที่พระผู้ทรงพระไตรปิฎกได้รจนาไว้เนี่ยส่วนหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเทียบกับเราแล้วก็คงจะเทียบกันไม่ได้เราก็คงจะเทียบกับท่านไม่ได้ มีการอธิบายเนื้อหาสาระต่างๆและก็มีคัมภีร์โยชนามาประกอบ คัมภีร์โยชนาก็เป็นคัมภีร์ที่มีการอธิบายว่าคำในอรรถกถาตรงนี้มีความเชื่อมโยงกันยังไงจะต้องแปลอย่างไรถึงให้ตรงกับสภาวะ และในสมัยก่อนก็มีฎีกา มาแปลเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนเรียกว่าสารัตถทีปนีฎีกา แต่ช่วงภายหลังมา เวลาที่จะมีการแปลโดยมากก็จะอิงคัมภีร์โยชนา แสดงว่านักเรียนประโยคปท6โยม จะแปลสมันตภาษาที่การเล่ม3ได้เนี่ยต้องดูบาลีเล่มที่4ถึงเล่มที่8นะอันนี้คือการศึกษาพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาเป็นแบบเรียนที่พระเถระท่านได้บันทึกหรือว่ารวบรวมไว้ในหลักสูตรของนักเรียน พอประโยคปท7โยม ประโยคปท7แปลสมันตภาษาธิการเล่มที่1เล่มที่2โดยอิงการอธิบายพระไตรปิฎกเล่มที่1ถึงเล่มที่3ภิกขุวิภังค์และก็ภิกขุณีวิภังค์ พอประโยคปท8เรียนวิสุทธิมรรคโยมนะวิสุทธิมรรค เป็นคัมภีร์ที่มีการแสดง เกี่ยวกับวิธีการที่จะทำให้บุคคลคนหนึ่ง ถึงความเป็นพระอริยบุคคล เป็นการแสดง ปฏิปทาที่ให้ถึงความหมดจดจับตั้งแต่ศีลวิสุทธิเป็นต้นไปจนถึงญาณทัศนวิสุทธิ เนี่ย นักเรียนประโยคปท8โยมจะได้แปลวิสุทธิมรรค ถ้าแปลวิสุทธิมรรคจะรู้ได้อย่างไร รู้อะไรบ้าง อย่างน้อยที่สุดก็จะรู้ถึงวิธีการ ที่จะทำให้ตนเองเนี่ยมีศีลบริสุทธิ์ได้อย่างไร ใครก็ตามที่อ่านวิสุทธิมรรคโยมสามารถเป็นบุคคลสองบุคคล บุคคลที่สามารถหลอกลวงคนอื่นได้แบบเนียนๆ เพราะท่านจะแสดงวิธีการว่าจะหลอกให้โยมตายใจเนี่ยจะหลอกให้โยมเกิด ศรัทธาเลื่อมใสมีวิธีหลอกอย่างไร และตรงกันข้าม วิธีที่หลอกนั้นน่ะถ้าไม่ทำแบบนั้น ก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติให้เข้าถึงวิสุทธิ ท่านแสดงวิธีหลอกลวงไว้ หลอกลวงวิธีหลอกลวงอย่างเช่น แซงปฏิเสธปัจจัยเกิดโยมกบ จะนำจีวรมาถวายพระอาจารย์แบบนี้ โยมอาตมาเนี่ย ชอบจีวรตัดเอง จีวรที่โยมมาถวายไม่ชอบ อาตมาไม่คุ้นเคยกับจีวรที่โยมนำมาถวาย พอโยมกบ ไม่ได้ถวายใช่ไหมกระเทียบไปบอกโอ้ยวันนั้นวันก่อนเอาจีวรไปถวายอาจารย์อาจารย์ไม่รับ ก็ไปบอกโยมอ้วนบอกโยมแอดบอกโยมแต่ละคนแต่ละคนเอ้าไปถวายอาจารย์ อาตมาก็ปฏิเสธไปเรื่อย เห็นวันหลังขนมาเป็นรถ10 ล้อเอาละได้การละ โยมก็มีจิตศรัทธาที่จะถวายจีวรอาตมานะ ไทยธรรมก็มีอยู่ศรัทธาของโยมก็มีปฏิคาหกผู้รับเช่นอาตมาก็มีเอ้าวันนี้จะอนุเคราะห์โยมสักครั้งหนึ่ง ต่อไปโยมจะทำแบบนี้อีกนะ ได้ไปเป็นคันรถเลยโยมนี่ก็เรียกว่าแซงปฏิเสธปัจจัย หมายความว่าทำให้คนอื่นรู้ว่าตนปรารถนาน้อย แต่ใจจริงเนี่ยต้องการที่จะได้มากอย่างนี้ท่านแสดงไว้ในวิสุทธิมรรค เนี่ยถ้าใคร อ่านแล้วเนี่ยเอาไปใช้โยมก็จะได้ปัจจัยแต่ว่าศีลของตนไม่หมดจดแต่ถ้าใครไปอ่านแล้วเว้น ไม่ทำแบบนั้น ก็เป็นความหมดจดของศีลของตนเอง พอเปรียญธรรม9ประโยคเรียนอะไรโยมเรียนอภิธรรมมัตถสังคหะพร้อมทั้งอภิธรรมมัตถวิภาวินีฎีกาแต่เวลาแปลสอบใช้คัมภีร์อภิธรรมมัตถวิภาวินีฎีกาแต่คัมภีร์อภิธรรมมัตถวิภาวินีฎีกาอธิบายอภิธรรมมัตถสังคหะ ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่รวบยอดนำเอาพระอภิธรรมที่อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่34เล่มที่34จนถึงเล่มที่45มารวมไว้ในหลักสูตรปริยัติธรรม9ประโยค นะ งั้นผู้ที่ศึกษาตั้งแต่ปริยัติธรรมประโยค 1-2 ไปจนถึงปริยัติธรรม9ประโยคถามว่าช่วยอะไรได้ไหมช่วยได้มากทีเดียวโยม ช่วยได้อย่างไร ในส่วนเบื้องต้นถ้าใครอ่านวิสุทธิมรรคโยมบางรูปบางท่าน อ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้อยู่ป่าไม่กลัวผี อยู่ป่านะแล้วก็ตำหนิ ติงผู้ที่เป็นเปรียญธรรม9ประโยคว่า กลัวผี ก็เลยอยากจะบอกว่าพอเราเรียนไปถึงปริเฉท8โยมความกลัวเนี่ยว่าโดยสภาวธรรมได้แก่สภาวธรรมตัวไหน นะโยมอ้วนจำได้ไหมสภาวธรรมตัวไหนโยมแอดความกลัว โทสะใช่ปฏิฆะจิตเวลาที่ปฏิฆะจิตเกิดขึ้นมันจะมีความกลัวและปฏิฆะจิตโทสะจิตโทสะมูลจิตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแก่ใคร จะเกิดขึ้นกับบุคคลผู้เป็นปุถุชน พระเสกขบุคคลกล่าวคือโสดาบันสกทาคามียังมีปฏิฆะอยู่ แต่จะ มากหรือน้อยอยู่ที่ อัธยาศัยของผู้นั้นหรือกิเลสที่ถูกละไปแล้วหรือที่เหลืออยู่ ถ้าเป็นปุถุชนก็มีอยู่เต็มที่ บางคนไม่แสดงออกเพราะว่ามีการฝึกกรรมฐานไว้ พอได้เหตุปัจจัยมันก็พุ่งออกมามันก็ปรากฏออกมาส่วนพระโสดาบันสกทาคามี โทสะที่เป็นเหตุให้กระทำกรรมที่เป็นไปอบายเนี่ยท่านละได้เด็ดขาดด้วยอำนาจของมรรค ส่วนผู้ที่เป็นพระอนาคามีกับพระอรหันต์โยม อนาคามีมรรคเนี่ยละปฏิฆะจิตได้ทั้งหมดเลย ก็คือจะไม่มีความโกรธเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะอยู่ในที่ใดๆก็ตามจะประสบกับอนิฏฐารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาอย่างไรก็ตามปฏิฆะจิตจะไม่เกิดขึ้นกับท่าน ทีนี้กลับมาว่า เปรียญธรรม9ประโยคเป็นใครโยม ก็เป็นผู้ที่ศึกษานี่แหละ นะถามว่าท่านสามารถที่จะ อยู่ในป่าได้ไหม อยู่ที่ป่าช้าได้ไหมได้ ถ้าท่านมีการฝึกหัดขัดเกลา อาตมาก็รู้จักครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็น นักเรียนนักศึกษาเป็นอาจารย์สอนเป็นมหาปริญญาเปรียญธรรม9ประโยคบางครั้งเวลาที่ท่านจาริกไปไหนก็ตามอย่างเช่นไปสวดถอนสีมาอย่างนี้เป็นต้น ไปนอนที่ป่าช้า เป็นเปรียญธรรม9ประโยคนั่นแหละก็ไปนอนที่ป่าช้าไปนอนใกล้หลุมศพถามว่าทำไมนอนได้ ท่านคุ้นเคย กับวิธีการอยู่แบบนั้นท่านก็เลยสามารถนอนได้ฉะนั้นประเด็นที่ว่าเปลี่ยนธรรม9ประโยคช่วยอะไรได้ไหม ก็ช่วยได้ในฐานะที่รู้ในส่วนเบื้องต้นสำหรับบุคคลผู้อยู่ป่า สำหรับพระภิกษุบางรูปบางท่าน ที่ ประกาศตนเองว่าเป็นนักปฏิบัติโยม บางครั้งบางทีอาจจะเป็นเหตุให้ตนเองต้องอาบัติทุกกฎก็เป็นได้ มีเรื่องราวปรากฏในปราชิกสิกขาบทที่4เกิดมีพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ตามเข้าไปอยู่ป่าโดยมีความปรารถนาลามกว่าการไปอยู่ป่าครั้งนี้ของเราเนี่ยเพื่อประสงค์ให้คนอื่นยกย่องตนเอง สมมติว่าถ้าอาตมาไปอยู่ป่าเกิดอยากจะให้โยมบัว มาถวายอาหารทุกวันอยากจะให้โยมบัวได้รู้ว่าอาตมาเนี่ยมักน้อยสันโดษชอบอยู่ป่า เมื่อตั้งใจผิดโดยมีความปรารถนาลามกต้องการให้คนอื่นยกย่องว่าเราเป็นผู้อยู่ป่า เราประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์เราอยู่ในภูมิของพระเสกขะทั้งหลาย เมื่อมีความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นโยมตั้งแต่นุ่งห่มผ้าเดินเข้าไปในป่าจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตามภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ฉะนั้นพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดจะเป็นหลวงตาหรือจะเป็นหลวงพี่หลวงพ่อหรือจะเป็นใครก็ตามจะมีวิธีการคิดอย่างไรก็ตามที่เป็นไปโดยประการจะให้คนอื่นยกย่องตนเอง จะอยู่ป่า1 ปี 2 ปี 3 ปีอยู่ในป่าช้า1 ปี 2 ปี 3 ปีการอยู่ป่าในคราวครั้งนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์ที่จะทำให้ตนเอง มีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้พ้นไปจากทุกข์ถ้าเกิดว่ามีความปรารถนาลามก คำว่าปรารถนาลามกในนี้ไม่ได้มุ่งหมายเกี่ยวกับเรื่องของเมถุนธรรมหรืออะไรแต่เป็นการตั้งความปรารถนาเพื่อต้องการให้คนอื่นยกย่องตนเอง แต่ถ้าผู้ใดเห็นว่าการอยู่ป่าเป็นการฝึกหัดขัดเกลาตนเองการอยู่ป่าช้า เป็นการทำให้ตนได้ฝึกหัดขัดเกลาตนเองเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตได้อสุภสัญญาได้มรณานุสติอย่างนี้เป็นต้น การประพฤติปฏิบัตินั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สมควร งั้นการที่ใครก็ตาม จะอยู่ป่าช้าจะกลัวหรือไม่กลัวก็ตามอยู่ที่การฝึกฝน ท่านอุปมาเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกการเจริญมรณานุสติโยม มรณานุสติ ที่ใครไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดไม่ได้อบรมเวลาความตายใกล้เข้ามาเนี่ยบุคคลคนนั้นจะเกิดความหวาดกลัว แต่ถ้าใครก็ตามมีการฝึกหัดมีการอบรมอยู่บ่อยๆผู้นั้นเมื่อความตายใกล้เข้ามาก็ไม่เกิดการหวาดกลัวเหมือนคนเห็นงู สมมติว่าเห็นงู ถ้าคนเห็นงูไม่เคยเห็นงูพิษมาก่อนในขณะที่เห็นในขณะนั้นจะเกิดความกลัวแต่ถ้าใครก็ตามใส่ใจหรือเห็นทำความรู้จักกับงูพิษนั้นอยู่บ่อยๆ เหมือนกับงูพิษอุปมาเหมือนกับความตาย เมื่อใส่ใจความตายอยู่บ่อยๆ กับการเห็นงูพิษนั้นบ่อยๆเมื่องูพิษนั้นเลื้อยเข้ามาใกล้ตนเองเหมือนความตายใกล้เข้ามา ตนเองจะยอมรับสภาพได้ไม่เกิดการหวาดกลัวฉันใดก็ดีการที่เปรียญธรรม9ประโยคอยู่ป่าช้าได้หรือไม่ได้นั้นก็อยู่ที่การฝึกหัดอบรมขัดเกลาตนเองถ้าท่าน ศึกษาเล่าเรียนจนจบเปรียญธรรม9ประโยคแล้วประสงค์ที่จะ เข้าป่าเพื่อประพฤติปฏิบัติขัดเกลาท่านก็คงจะมีวิธีการฝึกของท่านนั่นแหละ การฝึกของท่านก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่าน หายจากความหวาดกลัวได้และเช่นเดียวกัน บุคคลผู้ที่มีการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติ แล้วนำไปสู่ภาคปฏิบัติอย่างถูกต้องก็จะเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การแทงตลอดมรรคผลนิพพาน ส่วนผู้ใดก็ตามที่ปฏิเสธปริยัติก็เหมือนกับปฏิเสธแผนที่การเดินทาง ที่จะนำไปสู่ขุมทรัพย์กล่าวคือการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นในฐานะที่ญาติโยมทั้งหลายหรือว่าครูบาอาจารย์เพื่อนพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกท่านได้มีการศึกษาเล่าเรียนไปตามลำดับ เราจะเห็นบริบทความเชื่อมโยงกันของพระปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทะการแทงตลอดมรรคผลนิพพานว่ามีความสัมพันธ์กัน ฉะนั้นในฐานะที่เราท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธก็ควรที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พระปริยัติก็ให้โอกาสให้กำลังใจพระปฏิบัติพระปฏิบัติก็ให้โอกาสให้กำลังใจพระปริยัติ เมื่อเป็นอย่างนี้ศาสนาของเราจึงจะดำรงมั่นต่อไปได้ ท่านในวันนี้ก็นำ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เพื่อที่จะเห็นว่าจริงๆแล้วการศึกษาพระปริยัตินั้นมีความจำเป็นทำให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจนำไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เมื่อปฏิบัติถูกต้องก็สามารถถือเอาปฏิเวทะตามสมควรแก่สติปัญญาของเรา นั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจด้วยการให้ทานก็ดี รักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ดีก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม
อิทังเม
ญาตินันเจวะ
ญาตินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปัตติง
ปุญญปัตติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม ขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียงนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรตั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีขายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ